สบายดีทุกคน ตอนนี้จอยก็อยู่หานท็อปเซลคือเก่าอันนี้คือจะเป็นสาขาห้องขาแต่มื้อนี้จอยก็คือมานำแม่ค้าเพิ่นมาส่งเครื่องอยู่หานอันอันท็อปเซลอีกก็คือมื้อนี้เฮาสิอันมารีวิวหานสะท็อปเซลอยู่สาขาห้องขาก็คือจะให้แม่ค้าอธิบายเลยว่าระหว่างทางมาทางนี้มาทางใดทางไหนทางไหนแม่ค้าอธิบายให้แน่
นี่เลยเนาะลูกค้าเนาะถ้าลูกค้าผู้เดินมาทางเส้นทาง หนองบัวทองเนาะลูกค้าเนาะมาจะเห็นโรงงานขายยากานุคำเนาะลูกค้าเนาะมาลูกค้าขี่ปืดมาแม่นห้านแม่ค้าจะอยู่เบื้องซ้ายมือเนอะลูกค้าเนอะจะเห็นป้ายท็อปเซลตัวนี้เลยลูกค้าจะเห็นป้ายท็อปเซลเยอะๆตัวนี้เลยลูกค้าถ้าว่าลูกค้าผู้เดินเนาะมาทางเส้นทางตลาดแรงหนองหลวงหรือว่าเส้นทางขายยากานุอ่าบ่แม่นเส้นทางขายยาใสสะอาดเนาะลูกค้าเนาะมาห้านแม่ค้าจะอยู่เบื้องขวามือเนอะลูกค้าเนอะลูกค้าขี่มาจะเห็นอัน อยู่ปากหอมหาเนอะลูกค้าเนอะจะอยู่ปากหอมหามาห้านแม่ค้าจะอยู่เบื้องขวามือเนอะลูกค้าเนอะจะอยู่จุดนี้เลยห้านของแม่ค้าเนอะลูกค้าเนอะจะเห็นป้ายท็อปเซลตัวนี้เลยมาแม่ค้าสิพาเข้าไปเบิ่งข้างในเลยลูกค้าว่าห้านแม่ค้ามีเกิบอันเดอร์แดเนาะเข้าไปเบิ่งนำกันเลย
ไป อันนี้คือคนที่เว้าแม่ค้าเนี่ยก็คือจะเป็นไทยซ้ำเหนือทุกคนเวลาเขาเว้าเขาก็จะเว้าจังซี่มื้อนี้เอาสิพามาเบิ่งเครื่องหานท็อปเซลนี่แหละก็หลายเกือบกับสิแบบนี้อันนี้ก็คือเป็นคู่แสนหาแล้วก็สิมีคู่แสนกีบนะแต่
แม่นแหละแม่นแหละ คู่ละแสนกีบก็มีเนอะนี่เลยลูกค้านี่เลย
ว่าสิ่ง สิ่งที่ อืม ใช้คูณหนึ่งก็ได้ มันจะอืมแล้วทุกคนก็คือ อันสิ่งเขามาแปลกมื้อนี้ก็คือ ที่แรกเขากับหัวมันเป็นอหย่างแบบ แต่ว่าเขาอ่านนี่อันลองแล้วกะลุกะดูนา <laughs> ใส่วันเก่าก็คือกะดูนาจะเป็นไทยซ้ำเหนือกะดูนา
เขียนตามภาษาตัวเองเลยเนาะ
เออ มันที่จริงแล้วเขาจะว่ากรุณา
แม่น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 
ได้แล้วได้แล้วว่าอย่างก็คือ
นี่เลยเกิบงานเกิบคู่ละแสนเนอะลูกค้าเนอะเป็นคัดมันนางลำนางสีนี่เลย
เกือบกับซิมีแบบนี้แหละทุกคนคือโคตรหลายไปแต่ละโซนกันเลย ส่วนทางนี้ก็จะมันเกือบเข้าใหม่อันที่เอามามุนีนี่ก็จะมันตัวนี้ ถ้าถามว่าจอยเป็นเจ้าของอาหารบอหรือว่าเป็นยังไงก็คือโอแมนเขาแค่มารีวิว
เออขอบเจอเนอะ
<laughs> เป็นงานอีกเทื่อนึงมาทุกคนแล้วงานเลาะทางนั้นแล้วต่อมาคือไปทางนี้ไปแต่ละโซนเลย เกือบก็จะมีแบบนี้แหละทุกคนมีหลายแหงเกือบแบบว่ามีหลายชนิดหลายแบบเขาอยากได้เกือบไหนๆก็สามารถเข้ามาเลือกได้เลยเพราะว่ามันไม่ได้มีแต่แบบเดียวมันจะมีทั้งเกือบกีฬาเกือบเตะบอลเกือบออกงานมีครบเลยไปเบิ่งกัน ส่วนหลายอาหารทางอันสาขาของขาเขาขายแต่เกือบมันวะ
แม่นแหละแม่นแหละจะมีแต่เกิบเลยลูกค้า
อืมเข้ามาทางนี้โอ้โห เพราะว่ามันเป็นอาหารนี่มันก็ไม่ได้ใหญ่ส่วนหลายก็จะขายเกือบหลักๆก็มันเป็นขายเกือบอาหารท็อปเซียวทุกคน โอ้ยทุกคนเขาเขาเห็นผู้สาวโตหน่อยขาวๆผู้ใดหุไปเบิ่งกัน สบายดีผู้สาว
สวัสดี
มาให้ยังนี่
มาซื้อเกิบ
มาซื้อเกือบวะ
แม่นเครื่องโคตรดีโคตรถึกเลย
อ๋อแม่นวะ ทักทายเขาดิ
ทักทายสบายดี วันนี้มาซื้อเกิบอยู่สาขาฮองค้าจากลูกค้าไผอยากรู้ว่าเกิบอยู่สาขาฮองค้าเป็นอะไรแมนให้มาเลือกมาลองเอาเนาะแม่ค้าจะบอรีวิวให้เบิ่งเพราะว่าราคาถึกบ่
สรุปนี่มันไม่ข่าวอ่ะ
บ่ลูกค้ามามาอย่างสตาร์มาอย่างมาอย่าง
ข่อยอ่ะข่อยมามารีวิวมาแล้วอันเออแม่นมาเราซื้อเกือบแล้วพอดี
มาซื้อเกิบอะ เออ
ซื้อเกือบแล้วพอดีแบบอันให้หารมันราคามันถึงนะก็อยากรีวิวให้คนที่เข้ามาตามหลังคืออยากอันมาเบิ่งเกือบว่าอยากได้ราคาถึงก็คือแนะนำหานท็อปเซลเลยแบบเครื่องมันราคาถึงไหม
อันนี้แมนจะเป็นสาขาของข้างเนาะแม่ค้าก็มาตลอดลูกค้าจ๋าพยัก
อืม
ได้เครื่องราคาถูกดีลูกค้าแมนมาเอาอยู่นี่เลยจ้ะเกิดแมนคู่ละแสนกีบเท่านั้นนะลูกค้านะไผ่บ่ฮู้ว่าเกิดคู่ละแสนอยู่โซนไหนลูกค้าจ๋าแมนถามแม่ค้าได้หรือว่าถามอาอย่างก็พนักงานได้เน้องพนักงานก็จะอยู่นี่ประจำลูกค้าสามารถถามได้เลย ถามได้ถามแล้วบ่ซื้อบ่ได้ได้
เลย
บ่ได้
อยากซื้อผู้ใดที่ไปได้มากก็อย่าลืมมาแวะเลยทุกคนหานเนี่ยก็คืออยู่สาขาห้องค่าอุ้ย
อันนี้คนเท่าไหร่
เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ชิคอจบสนิทเลยทุกคนวันละก็ไปบาย